ฟันดาบครั้งแรกในชีวิตของ KanGa เอง Hello สวัสดีทุกคน KanGa นะคะ ก็อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์นะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่สำคัญในชีวิตของ KanGa อีกวันหนึ่งนะคะ ก็คือก็ถ้าสมมติว่าใครแบบติดตาม IG ของเราใช่ไหมก็จะรู้ว่าแบบเราไปเรียนฟันดาบมาเว้ยทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ได้แบบ ไปแบบลงสมัครแบบเราเรียนมาสักพักนึงแล้วแล้วก็แบบ แบบอยากลองลงสมัครดูอะไรประมาณนั้นใช่ ซึ่งเราก็จะไปแข่งขันนะคะในรายการ CU Open นะคะ ก็เป็นการแข่งขันฟันดาบครั้งแรกในชีวิตของ KanGa เองค่ะ เราก็เลยแบบอยากจะถ่ายเก็บเอาไว้แบบเป็น memory เล็กๆ ก็ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็อย่าคาดหวังนะคะ อย่าคาดหวังว่า KanGa จะเข้ารอบ ใช่ ก็ฝากเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะเฮ้
ก็อันนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่เราเตรียมจะไปแข่งกันค่ะ ก็จะมี หมวกนะคะหมวก แล้วก็จะมีเป็นถุงมือค่ะถุงมือ ก็มีเกราะอ่อนนะคะเกราะอ่อนก็ไว้ใส่ข้างในเวลาแบบเราโดนตีจะได้ไม่เจ็บ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อขาวนะคะกางเกงเสื้อกางเกงแล้วก็ เสื้อไฟที่แบบเอาไว้ใส่ข้างนอกอยู่นี่ ใช่แล้วตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็ที่ต่อกับตัวเป็นสายแบบที่ต่อกับตัวแล้วนี้ก็เป็นเฮดคอที่แบบต่อกับหัว ใช่ อุปกรณ์ครบแล้วครับผม เฮ้
ก็เราไปลงทะเบียนมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ แล้วเราก็เพิ่งรู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องมาเช้าก็ได้นะคะ ก็คือตอนแรกอ่ะมันเขียนในใบว่าแบบเอาอาวุธไปเช็คตอน8 โมงใช่ป่ะเออเราก็คิดว่าแบบเราต้องมา8 โมงก่อนจริงๆอะเราแข่งเที่ยงนะทุกคนเราแข่งเที่ยงเราก็ว่าแบบทำไมทุกคนยังไม่มาอะไรประมาณนั้นก็คือใช่เรามาสายกว่านี้ได้นะคะ แต่ว่า เราก็มาแล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะเราก็จะเลคเชอร์รอ เดี๋ยวเราจะมาแอบกินข้าวกันก่อนนะคะ ดูหน้า กลัวหิวอ่ะโอเคกินข้าวกันก่อน ก็เมื่อกี้นะคะ เราก็ไปวอร์มมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนชุดกันค่ะ เป็นชั้นที่2นะก็อ่อนอยู่ข้างในแล้วก็อันนี้ชั้นที่2แล้วก็อันนี้ชั้นที่3นะฮะ แล้วก็มีเสื้อไฟอีกเป็น4ชั้น ก็อันนี้นะคะเป็นสายไฟ
ตอนนี้นะคะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหมือนหมีเลยแต่ก็คือ เราจะแข่งรอบแรกก็คือรอบพูลก็คือจะแบ่งเป็นสายๆแล้วก็เจอกันหมด แล้วก็มาแรงกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบว่าตัด 20% ท้ายออกอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะแบบเป็นเข้ารอบต่อไปก็มาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่า โอเค
ค่ะการแข่งขันทอยหญิงชายรอบ 16 คนสุดท้าย Now
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ผลรอบแรกก็ออกมาแล้ว เราผ่านเข้ารอบแรกทุกคน เราได้คะแนนนะคะ-4ใช่แล้วเราจะไปแข่งรอบต่อไปเป็นรอบแพ้คัดออกใช่ทำไม โอเคทุกคนเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็ไปแข่งรอบ 16 มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แพ้ค่ะตามสภาพ ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีอีกประสบการณ์หนึ่งครับผม มีแบบว่าอยู่นี่ฟ้าเราคอยไปเชียร์เราอยู่ตลอด ก็สภาพหน้าคือแย่มากยนไม่ไหวแล้ว ได้แผลมาด้วยทุกคน โดนเขาฟันมาค่ะ คือรอบ 16 ใช่ปะเขาก็ไม่รู้ว่าใช่รอบ 16 ไหมก็คือมันคือรอบแพ้คัดออกทุกคนก็คือเขาจะแบบจัดก็คือแบบจัดก็คือแบบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปใช่ไหมแล้วก็แบบเขาก็จะไล่มาแบบที่ 1 เจอกับที่โหลอะไรประมาณนั้นนะใช่ส่วนเราก็คือได้ที่ 21 นะคะ เจอกับที่ 12 แล้วก็แพ้ไปตามคาดนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยววันนี้แบบป้าจะพาไปเลี้ยงพิซซ่า ถาดใหญ่ด้วย โอเคไปละ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเย่แล้วก็ไปอาบน้ำแต่งตัวอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหนื่อยพอสมควรเลยก็รู้สึกว่าวันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอีกวันหนึ่งเลย ใช่เรารู้สึกว่าชอบวันนี้มากๆเลยเรารู้สึกว่าเราได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราแบบไม่เคยทำมาก่อนแบบถึงแม้ว่าเราจะผ่านไปแค่แบบไม่รอบเดียวอะไรประมาณนั้นก็รู้สึกว่าก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีใช่ เราก็จะฝึกฝนต่อไปอีกเรื่อย ๆ นะคะ ก็ หวังว่า <laughs> ในอนาคตก็จะ ผ่านเข้ารอบที่แบบลึกกว่านี้อะไรประมาณนั้นใช่ แล้วก็จะตั้งใจซ้อมครับผมเฮ้ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมกันนะคะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะเนื่องจากเมื่อเช้าตื่นเช้ามาก ก็ค่ะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย